จ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งให้จบคลิปเด้อพี่น้องอาจสิมีอาจารย์แนวทางที่ท่านมักอยู่ในคลิปก็ได้เนาะค่ะพี่น้องอาจสิพลาดข้อมูลแนวทางได้เนาะค่ะเนาะถ้าบ่เบิ่งจบคลิปเนาะจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกกันเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับผีเสื้อเทวดาให้โชคแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะดับบนดับล่างเนาะจ้าแถวแรกเป็นแนวทางดับข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะแถวสองเป็นแนวทางดับล่างแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางของดับผีเสื้อเทวดาให้โชคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เอ่อมาได้หนึ่งถึงสองตัวว่าซั่นงวดที่แล้วมาสามตัวเลยไอ้เพิ่นก็เขียนคอมเมนต์เพิ่นก็เขียนไว้อันข้างเทิงหัวเพิ่นว่าแนวนี้แหละบ่นึกบ่ฝันว่าสิมาฮอดสามตัวงวดที่แล้วว่าซั่นเนาะจ้ามาตามต่อจ้างวดนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างมาได้หนึ่งถึงสองตัวมาเห็นแท้ๆว่าซั่น ศูนย์หนึ่งหนึ่งว่าซั่นพี่น้องจ้าจั่วจาดฟาดบึมลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขบ่ส้นเด้องวดนี้สองตัวบนว่าซั่นเนาะจ้างวดที่แล้วเข้าศูนย์สี่เพิ่นตัดดับให้เฮาพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ มาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นก็ ยายไปสิจะอ่านให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเอ่อหกศูนย์ตัวเด่น เจ็ดเก้าตัวเน้นเจ็ดศูนย์ตัวเน้นตัวกันก็สิมีหกหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตัดดับออกมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางสองตัวบนบ่ชนเน้นๆก็คือหกศูนย์ เจ็ดเก้าและเจ็ดศูนย์อันนี้คือแนวทางตัวเน้นของเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางควายนำโชคควายนำโชคเป็นใบที่สองเนาะค่ะเนาะมาตามต่อจ้างวันนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แปดสี่และแปดห้าว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดก็ขอโทษขออภัยที่มีแนวรบกวนเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นข้างเทิงว่าซั่นปักหลักสิบบนว่าซั่นเนาะจ้างวดนี้เด่นสามกับห้า อยู่หลักสิบข้างเทิงว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นเทวนั่งหมาหน่อยคอยหักว่าสั่นพี่น้องจ้าหมาน้อยคอยรักว่าจะเดินดีไหมเนาะค่ะเนาะสามตัวบนก็คือ เจ็ดสี่เก้า เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดหกเก้า และเจ็ดหกศูนย์ สองตัวเทิงเน้นๆก็คือสี่เก้ากับสี่ศูนย์รองหกเก้าและหกศูนย์เนาะค่ะ มาเบิ่งข้างล่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะข้างล่างเพิ่นบอกว่า สรุปสองตัวล่างหกสี่เจ็ดสี่ตัวรองกับหกห้ากับเจ็ดห้า เอ่อนักนักแขนแขนหกสี่ว่าสั่นพี่น้องหกสี่จวดจาดฟาดเบิ่นเนาะเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางมาน้อยคอยรักเม็ดเดียวแขนแขนหกสี่ มักกะจัดโลดว่าซานต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะดับสองตัวล่างตรงๆจากแนวทางของแอดเจมเนาะค่ะเพราะสี่สิบสุดดับคือบ่มาให้เห็นเลยข้างล่างงวดนี้ว่าซานพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะ จากแนวทางเลขดับยายแม่สีบ่ได้อ่านให้เนาะค่ะเพิ่นหลายสี่สิบชุดเนาะค่ะเนาะจากแนวทางเลขดับล่างไม่มาให้เราเห็นว่าสั่น ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมหมายสอพิมพาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสามตัวบนคือเจ็ดหนึ่งห้า สองตัวหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้าและศูนย์เจ็ดอันนี้คือแนวทางชุดสามตัวสองตัวบนล่างของอาจารย์สมหมายสอพิมพาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางสิบบนของหวานนเรศวรพี่น้องคะชุดพิเศษว่าสั้นพี่น้องเพิ่นบอกว่ามีสองห้าแปด พิเศษก็คือหาว่าสั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางหวานนเรศวรเนาะค่ะเนาะสิบข้างเทิงเด้อพี่น้องสิบข้างเทิง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสองตัวบนล่างชีวิตนี้ยังมีความหวังว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสองตัวบนล่างคือสองเจ็ด เจ็ดสอง ห้าสองและสองห้ามักกะจวดบ่มักกะพานเนาะสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางรัฐบาลสิบหกทับแปดทับหกห้าลูดห้าฟันห้าเม็ดเดียวแปดห้าสองว่าสั้น สองตัวเพิ่นก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดและห้าแปดว่าสั้นจากแนวทางเพจคนจนว่าสั้นพี่น้องคะเลขเด็ดคนจนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางไอ้ไข่ให้โชคสามตัวเนาะจ้าสองตัวยายแม่สีลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสามหนึ่งหก สองตัวคือสามหนึ่ง หนึ่งหกและหกสามไอ้ไข่ให้โชคเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าผู้สร้างฝันเนาะสั่นเนาะพี่น้องเนาะผู้สร้างฝันงวดที่แล้วเพิ่นให้เอ่อเพิ่นบอกว่าออกข้างบนสี่ เก้าสี่เนาะพี่น้องติดล่างมานำหนึ่งสี่ว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าเฮามาเบิ่งซองเลขเพิ่นเนาะจ้าสองตัวบนคือเก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เก้าสองและ เอ่อศูนย์สองจากแนวทางผู้สร้างฝันเนาะสั่นเนาะพี่น้องก็แคปหน้าจอคันมักแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสองตัวบนแนวทางของอาจารย์วิรัตเนาะค่ะเนาะงวดนี้แล้วสองตัวบนอาจารย์วิรัตเข้าเก้าสี่เต็มเต็มเลยพี่น้องนี่เนาะพี่น้องค่ะเข้าเก้าสี่เต็มเต็มเลยเนาะจ้ะมาเบิ่งสองตัวเทิงเพิ่นเนาะค่ะงวดสิบแปด สิบหกทับแปดเนาะจ้าเพิ่นก็มีเนาะค่ะพี่น้องค่ะขยายให้ซัดๆแน่เนาะค่ะมีหกหนึ่ง หกเก้า หกสาม หกห้า แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สองเก้า สองหนึ่ง สองสาม และสองห้าจากแนวทางสองตัวเทิงตรงๆของแอดวิรัตวสันเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางคนเพชรบูรณ์วสันรัฐบาลเพชรบูรณ์เลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะน้องงวดที่แล้วหนึ่งสี่แปดมาสี่เนาะพี่น้องเนาะออกห้าเก้าสี่เนาะจ้ะงวดนี้หนึ่งกับสองมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นรัฐบาลเพชรบูรณ์ว่าสั่นเนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะเลขแลนของเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ามาแล้วค่ะสายทหารสายทหารเพิ่นบอกว่าแนวนี้งวดที่แล้วสายทหารเจ้านี่เพิ่นให้มาเจ้าเดียวกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าสายทหารงวดที่แล้วสี่มาสิบล้านมาสี่เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้สิบหกทับแปดทับหกห้าสี่มาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องวิ่งสี่สิบล้านสี่มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นขอให้โชคดีจงเป็นของฐานว่าซั่นกับ อาจารย์เดียวกันที่ให้มาเนาะค่ะเลขวิ่งสายทหารเนาะพี่น้องผู้ใดมากกระจวดเนาะค่ะสายทหารบางครั้งอาจจะมีมาอีกอาจจะมีมาอีกเนาะจ้ะเนาะไกลๆวันออกหรือว่าวันออกตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขสองตัวเทิงสรุปสิบเก้าชุดสองตัวเทิงของอาจารย์ธนกรเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นให้เข่าเด้อค่ะเข้าตรงๆเลยเก้าสี่ตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องสิบเก้าชุดตรงๆของอาจารย์ธนกรเนาะค่ะเฮามาตามต่อจ้าพี่น้องจ้างวดนี้อาจารย์ธนกรให้มาเพิ่นบอกว่า สองห้า สองศูนย์ สองหก ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ศูนย์สอง ห้าสอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม ห้าหนึ่ง สองหนึ่ง และสามหนึ่งก็แสดงว่า เบิ่งไปเบิ่งมาไปกลับแสดงว่ายี่สิบห้าเอ่อบ่หลายชุดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เพิ่นไปกลับให้เฮาพร้อมเนาะค่ะสัญญาแบบสีสังเกตอยู่แล้วเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางสรุปสองตัวเทิงตรงๆของอาจารย์ธนกรเนาะค่ะผู้ใดรอแนวทางอาจารย์ธนกรอยู่กับแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดนีโมว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นมีซื้อของเพิ่นเนาะจ้ะแอดนีโมเนาะค่ะเนาะศูนย์สอง เอ่อสามตัวคือห้าศูนย์สอง ศูนย์ห้าและสองห้าเน้นๆศูนย์สองชุดวินเพิ่นกะแปดห้าศูนย์สองว่าซั่นแนวทางของแอดนีโมนะคะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันเนี้ยยายไพศรีเอามาลงให้เบิงเพราะว่าญาติพี่น้องสับสนเนาะค่ะ แนวทางของนิติจำเขามาเพิ่นว่าเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้เก้าสี่กับเก้าหกเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าข้างล่างแต่ไปขึ้นข้างเทิงเก้าสี่ตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นให้ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามเนาะจ้ะ สิบหกทับแปดทับหกห้าของแท้แน่นอน นิติจำเขามาพี่น้องคะศูนย์หนึ่งและศูนย์สามจวดจาดฝาดบึมลองเบิงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหลักร้อยชนว่าสั่นหลายสูตรชนกันที่นี่หลักร้อยชนกันอยู่ดีแปดกับห้าว่าสั่นเนาะค่ะ จากแนวทางของ แอด เค อี เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนโตเดียวแคนแคนนาคิโนว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าเด่นบนสามศูนย์ห้าแลนตัวเดียวแคนแคนข้างเทิงคือสามว่าสั่นพี่น้องคะเลขอาจารย์ชมชาติเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสามข้างเทิงกับศูนย์สามจวดจาดล่องเบิงค่ะพี่น้องคะผู้ใดมากเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เจ้าฟันสามมาวิ่งบนตัวเดียวเน้นๆคือของนาคิโนเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์กรมเกตโนตีเนาะจ้ะหาลอตเตอรี่ไว้เด้อข้างล่างว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้มาสองตัวล่างคือหนึ่งเก้ากับหนึ่งสามสองตัวแขนๆว่าสั้นจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของยายผาเนาะจ้ะเมื่อเช้าลงชุดสามตัว อันนี้คู่ท้ายบนล่างชุดเต็มพี่น้องอาจจะได้ชุดนี้ขั้นแมนคอมเมนต์เขามาบอกยายไพศรีเนี่ยค่ะ ที่พิมพ์มาบอกยายผายายผาแมนชุดนี้บอพี่น้องค่ะคันแมนคอมเมนต์เขามาบอกเขาก็ให้ยายไพศรีชื่นใจเนาะว่าหามาให้ได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่างวดนี้ชุดเต็มยายไพศรีจะอ่านให้เนาะค่ะมีแปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดหก หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก เก้า เอ่อ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่หก ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม และเจ็ดหก หมวดห้ากับเอ่อเพิ่นบอกว่าเลขห้ากับเลขสองอ่ะน่ารุ่นงวดนี้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะทั้งบนทั้งล่างล่ะค่ะพี่น้องจากแนวทางของแอดยายผาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่างวดก่อนเข้าข้างเทิงเด้อว่าซั่นจ้าพี่น้องชุดนี้บ่รู้ว่ายายไพศรีได้ลงให้บ่เนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะคันแม่นคอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีแหน่เด้อคันพี่น้องอยากได้ชุดนี้เนาะจ้าเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อคันยายไพศรีอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะยายไพศรีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า